ทุกคนห้องพักของเรา เอ้ทุกคนห้องพักของพวกเราอยู่ที่เกาะล้าน ประมาณนี้เนาะ กว้างดีอยู่ได้ทุกคน เดี๋ยวราคาบ่จือเดี๋ยวถามเต็ง จะมีทีวี มีตู้เย็น มีไดร์เป่าผม มีแอร์เนาะ โอ้อากาศโคตรร้อนเลยเกาะล้านนะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นแวน แยง เดี๋ยวเราจะเข้าไปบนห้องน้ำกัน บรรยากาศภายในห้องน้ำเนาะเนี่ย จะหยับลงมาลุม เป็นห้องใหญ่เนาะตัวนั้นเนาะ บอนห้องพักชื่อว่าบ้าน Italay นะทุกคน ว่าเห็นหาดพัทยาพร้อม แถวนี้เรียกว่าบ้าน Italay นี่ ห้องใหญ่ที่ว่าเช่าน่าจะเป็นตัวนี้บ่ห้องย่างเข้าไปเลย บรรยากาศงาม เป็ดอย่างซี่ได้เนาะ โอ้โห มีวัดอีก ในเกาะก็มีวัด ว้างามขนาดเลย นะ โอ้งามสุดๆเลย อาจจะเป็นห้องอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปในห้องกัน เดี๋ยวคักแท้
ไปเก็บปูมาแล้ว
ป้า ไปเบิ่งดูในห้องเป็นจังได
มีแอบออกมา
นี่ทุกคนอันนี้เป็นห้องใหญ่เนาะราคาหกสิบดอลลาร์เนาะ เราเช่าได้ราคาหกสิบดอลลาร์ นอนได้สี่คนว่ะ ฮะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งห้องนอนไป มันเป็นจังไดอันนี้ห้องน้ำว่ะ โอ้ ป้าห้องกว้างเนาะ
เดี๋ยว เฮ้ย ครีมกันแดดแดง
เอามาให้ละ ห้องโถงก็มีแอร์อีก เนี่ยทุกคนยามค่ำคืนของ บ้าน Italay เนาะก็ประมาณนี้ ก็บรรยากาศยามกลางคืนก็งามดีล่ะ คุณนะ น้ำเริ่มขึ้นโอ้ยเต็งน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วเดีย โอ้ ได้อยู่ไหนเอาไหมมุดไป เจ้าเห็นอยู่คุณนั้นหาดพัทยาแล้วทุก ฮะ ข้างบ่มิดประมาณนี้ เสร็จแต่หาดมันเปื้อนไว้ แต่เราเห็นบ่เปื้อนคือสิงามกว่านี้